ไกล อาจจะไกลแสนไกล
ที่ปรึกษาสุวัฒนาเหลืองไตรรัตน์มีพื้นเพเป็นคนบางแคฝั่งธนบุรี
อาจจะไกล จนสุดสายตา
เรียนหนังสือชั้นประถมอยู่โรงเรียนเดียวกับเบิร์ดธงชัย ชื่อนิมมานรดี
เราห่างกัน
ชั้นมัธยมต้นโรงเรียนสตรีวัดอัปสรสวรรค์
อาจจะไกล สุด
มัธยมปลายโรงเรียนสตรีมหาพฤฒาราม
อาจจะเกินที่จะพบกัน แต่ความห่างไกล ไม่เคยห้ามใจ ที่ยังคิดถึง ส่งไปให้ถึงใจเธออยากจะบอก
ต่อมาเข้าสู่รั้วเหลืองแดงธรรมศาสตร์คณะบัญชี ชีวิตในมหาวิทยาลัยมีหลากหลายสีสัน เนื่องจากเป็นคนชอบกิจกรรมเลยสนุกกับกีฬา ชมรมพุทธศาสตร์
ที่ได้เคยใกล้
และที่สำคัญ คือการเป็นสมาชิกโขนธรรมศาสตร์ ที่อำนวยการและอุปถัมภ์โดยท่านอาจารย์หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ท่านมีพระคุณที่ปลูกฝังศิลปะการแสดงนาฏศิลป์
ยังไม่ลืม
และวัฒนธรรมไทยแก่นักศึกษา
ที่เรา ที่เราผูก
ชั่วชีวิตของชาวโขนธรรมศาสตร์จะเคารพรักท่านอาจารย์เสมอไป
ก่อนจากกัน จนไกลแสนไกล
ชีวิตการทำงานเริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า
แต่ความห่างไกล ไม่เคยห้ามใจ
ที่กรมการเงินทหารบก และต่อมาในปีสองพันห้าร้อยสิบแปด
ที่ยังคิดถึง
ได้ย้ายมาอยู่สำนักปลัดบัญชีกองทัพบก
ส่งไป ให้ถึงใจ เธอ
เพื่อเปลี่ยนแนวงานมาเป็นด้าน
อยากจะบอก
ไอ ที
คิดถึง
แปลงสถานะจากนักการเงินเป็นโปรแกรมเมอร์ ยุคนั้น เริ่มต้นจากภาษาโคบอล และใช้การเจาะบัตรเข้าประมวลผลด้วยเครื่องเมนเฟรม ช่วงชีวิตในวงการทหารให้ความทรงจำที่อบอุ่นและเป็นมิตร ณ จุดนี้ ต้องขอบคุณกองทัพบก ที่ได้ให้ความรู้และโอกาสทำงานด้านไอทีแก่ทหารหญิงคน
แต่ความห่างไกลไม่เคยห้ามใจ ที่ยังคิดถึง
นับจากนั้นในปี
ส่งไป ให้ถึงใจ
สองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า เมื่อได้รับยศร้อยเอกแล้ว ได้ย้ายสู่การเป็นข้าราชการพลเรือน สังกัดกรมทะเบียนการค้ากระทรวงพาณิชย์ โดยยังคงทำงานในสายไอทีต่อเนื่อง ระหว่างอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์ ได้มีโอกาสสร้างสรรค์งานด้วยไมโครคอมพิวเตอร์ และได้รับทุนอบรมด้านไอทีของรัฐบาลเบลเยียม เป็นเวลาสามเดือน ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ให้ทั้งความรู้ และเพื่อนสายไอที สิบหก คน จากหน่วยงานภาครัฐต่างๆ ชีวิตนี้คงถูกลิขิตให้มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เพราะในปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้ย้ายมาทำงานที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีหน่วยงานด้านไอทีเกิดขึ้นในสำนักงาน และในช่วงที่ดำรงตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญ ได้ศึกษาต่อที่นิด้า จากจุดนั้นจนถึงวันนี้ เป็นเวลาร่วม สิบเก้า ปี นับเป็นครึ่งหนึ่งของ สามสิบแปด ปีที่รับราชการ การทำงานที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร มีความท้าทาย และให้โอกาสพัฒนาสร้างสรรค์งานที่หลากหลาย
กัน แต่ความห่างไกลไม่เคยห้ามใจ ที่ยังคิดถึง ส่งไปให้ถึงใจเธอ อยากจะบอกเธอ คิดถึงเธอ เหลือเกิน
นอกจากงานตามหน้าที่แล้ว ยังได้รับความไว้วางใจในกิจกรรมด้านต่างๆของสำนักงาน อาทิ งานประเมินบุคคล งานคณะกรรมการต่างๆ ซึ่งคงจะกล่าวถึงทั้งหมดไม่ไหว แต่บรรยายความรู้สึกได้ว่า ภูมิใจที่ได้เข้ามาปฏิบัติงานในสถาบันหลักของชาติ สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ รักองค์กรนี้ และประทับใจกับมิตรภาพที่ทุกคนมอบให้
แต่ความห่างไกลไม่เคยห้ามใจ ที่ยังคิดถึง
วิธีการที่ยาวนานถึง สามสิบแปด ปี จนในที่สุดได้รับความสำเร็จตามที่ใฝ่ฝัน ดังนั้น ขอตั้งปณิธานส่งความปรารถนาดีให้ชาวสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรทุกคนมีความสุขและเจริญก้าวหน้า ร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรของพวกเราให้สถาพรต่อไป
ฝากเป็นเพ ลงให้ลอยเล่นลมไป ล่องลอยผ่านไปถึงเธอ แม้จะเนิ่นนาน ยังรักเธอ ตราบนานอาสงไขยเวลา แม้จะเนิ่นนาน ยังรักเธอ ตราบนานอาสงไขยเวลา